อืมอืมเอ๊ะ อ๋อแม่
นี่ห้อง11เช็คบิน
วอล์กแมนที่ผมวางอยู่บนเคาน์เตอร์นี่เหรอ
อะไรนะวอล์กแมนอะไรอ่ะ
ลูกค้าลืมเอาไว้เป็นวอล์กแมนรุ่นใหม่กำลังจะมาเอาด้วยอะทำไมหายไปอ่ะ
มันจะหายไปได้ยังไงวางอยู่แน่เหรอ
เมื่อกี้ผมวางอยู่นี่จริงๆแม่ไปทำนักใครดูสิ
งั้นก็ต้องช่วยหาหน่อยแล้วล่ะไม่งั้นจะหาว่าเรางุบงิบนะอาเมงอาใคร
Can you give me
เนี่ยอยู่เจียวอยู่เจียวเธอ
อะไรนะคะ
<sighs> ของของคนอื่นห้ามเก็บเป็นของส่วนกลางห้ามขโมย ถ้ามือไวแบบเนี้ยอยู่กับเราไม่ได้นะ
ห
ฮะ
นู มือไวเหรอคะ
ยังมาทำไขสืออีก แล้วเนี่ยอะไรฮะบอกหน่อยซิมันคืออะไร
เนี่ยเจอแล้วเหรอ
วอล์กแมนไม่มีขาเดินนอกจากใครบางคนหยิบมาใช้เป็นการส่วนตัว
ไม่ใช่นะคะนี่เป็นของหนูเอง
ของเธอเหรอแล้วทำไมฉันเข้ามาทำไมต้องเก็บไว้ใต้หมอนด้วย
เปล่านี่ก็หนูนึกว่าคุณจะได้ให้ไปทำงานก็เลยเก็บไว้ก่อนนะคะ
อย่ามาโกหกฉันหน่อยเลยจะบอกให้ อาเทียนนี่แกว่าไงฮะ
เท่าแก่คะเชื่อฉันนะคะฉันไม่ได้ขโมยจริงๆเชื่อฉันสิ
เอานะอย่าพูดเลยลูกค้ามาแล้วไปให้เขาก่อน
เดี๋ยว ฉันไม่ได้
อย่ามาเล่นละครเลยฉันไม่เชื่อเธอหรอก
เดี๋ยวก่อนมันเป็นของฉันจริงๆนะเป็นของฉันนะ
เอานะพอทีไม่ต้องพูดแล้วของมันรู้ๆกันอยู่อ่ะ
เท่าแก่วอล์กแมนของผมอ่ะ
อ๋ออยู่เนี่ย
อยู่นี่ค่ะ
ไอ้ดู อ่ะเฮ้ยไม่ใช่เครื่องนี้
ฮะ
อ้าวฮะ
ไม่ใช่เครื่องนี้
เออ
ดาดาดาดีจ้าจ้า
อ่ะนั่นไงนี่ไงของผมรุ่นนี้หน้าตาแบบเนี้ย
ฮะ อะไรนะพี่
อ้าว จ่อยไปเลย
เข้ามา
อาเจียว
เท่าแก่
นั่งไม่ได้เกรงใจ เธอนั่งก่อนนั่งก่อนนะ
ค่ะ
เออ เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะที่เข้าใจเธอผิดไปอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้มารู้ความจริงก็ดีแล้ว แต่ว่าคุณก็อย่าไปว่าพี่สุยเลยนะคะฉันคิดว่าเขาคงไม่ตั้งใจหยิบไปหรอก
<laughs> อ๋อหัดพูดภาษาอังกฤษเหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> อาทิตย์หนึ่งไปเรียน2 วันอีก2 วันก็จะมีการสอบแล้ว
ที่นี่เสียงดังจะตายเรียนได้ยังไง
<laughs> ก็รอให้ไม่มีลูกค้าค่อยอ่านสิคะ
อ๋องั้นฉันไม่กลัวแล้วเนาะ
ค่ะ
<laughs> นี่ทำอะไรอ่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษครับ
เออ
ห้องน้ำอยู่ข้างๆค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
โอ้ยคนพวกนี้เล่นเสียงจนหน้ามืด
ฉันก็ชินแล้วเหมือนกัน
<laughs> งั้นก็อ่านไปเนาะจะไม่กลัวแล้ว
ค่ะได้ค่ะ